สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ กับรายการแต่งหน้าไปไหน วันนี้จะเป็นการแต่งหน้าครั้งแรกตั้งแต่กลับมาเชียงรายนะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะมาทำการคลีนหน้ากัน วันนี้เราไม่แต่งหน้าไปไหน วันนี้เราแต่งหน้าไปกินข้าว ซึ่งไปกินข้าวที่ไหน ไปกินข้าวหน้าบ้าน ฉันรู้สึกได้ถึงความหน้าเทา เอาละค่ะ ต่อไปก็ถึงเวลานะคะ เปิดกล่องนะคะ กล่องพัสดุ ที่สปอนเซอร์ของเราส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก eye shadow มีให้เลือกหลากหลายมากมาย ส่งมาให้แบบจัดเต็มมากเอาจริงขอบคุณมากๆนะคะ มีสาม palette นะคะสาม palette จุ๊บเดี๋ยววันนี้เราใส่สีชมพูเราจะมาแต่ง palette นี้แล้วกัน นี่นะคะสีนี้ เราจะลงสีนี้ก่อน อันนี้คือลงแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้ มันไม่ค่อยเห็นหรอก หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะลงสีนี้ เพื่อเพิ่มมิติให้กับดวงตานะคะ ไม่รู้เรื่องหรอกพูดไปงั้นแหละ เห็นคนอื่นเขาพูดกันก็เลยพูดตาม ไม่เห็นเพิ่มเลย ต่อไปเราก็จะลงสีใต้ตาด้วยค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ แต่คิดว่าจะลงเป็นสี นี้กับสีนี้ สีนี้ลงหางตาแล้วก็หัวตาเป็นสีขาวนะคะ ไม่ค่อยเห็นเลยค่ะว่าแก้มเยอะ ไม่ค่อยเห็นอะไรเลย แต่เอาเป็นว่าทาแล้ว ทำได้เท่านี้ ประสบการณ์ในการดัดขนตาคือแบบครั้งหนึ่งเคยดัดจน <laughs> มันหลุดมาทั้งแผงอ่ะ โอ้ย ตอนนั้นคือแบบ oh my gosh what is going on ปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วเห็นหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้คือ <laughs> มันเลอะก็เลยทิ้งไว้เป็นฝายใต้ตาละกัน ต่อไปนะคะ กรีดอายไลเนอร์นะคะ เนื่องจากวันนี้ไม่ได้ติดตาสองชั้นก็เลยจะทำแบบน่ารักน่ารักเล็กๆ Korea Girl หรือเปล่าไม่รู้ ใช่แล้ว ก็ดูไม่ค่อยเกาหลีเท่าไหร่แต่ว่า ถูๆถ่ายๆไปนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงแก้มกับปากค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นอภินันทนาการนะคะ สปอนเซอร์จากพี่ผัง เจ๊ผังปังสา พูดชื่อไปใครก็ต้องรู้จัก อุ้ยน่ารักน่ารักจัง อุ้ยวันนี้ดูแต่งหน้าเป็นผู้เป็นคนมากเลยอะ ตกใจ เป็นผู้เป็นคนเกินไปหรือเปล่า วันนี้ดูไม่ค่อยแบบว่านกแก้วนกขุนทอง เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลงลิปกันเลยนะคะ สวย นี่นะคะก็เป็น finish look นะคะ เสร็จแล้ว ไม่มีอะไร ผมก็ทรงนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าว เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าหิวแล้ว ไปกันเลย ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าปากเราก็หายไปแล้วเพราะว่ากินไปหมดแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อันนี้เป็นผลไม้หลังอาหารเย็นนะคะ ไม่ได้ลดความอ้วนแต่ว่ามันอร่อยดี จาก Aquaponic Farm นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ หรือว่า subscribe YouTube ได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชม อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย